ขอนำเสนอ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการบริหารยา Enoxaparin Enoxaparin เป็นกลุ่มยา Low Molecular Weight Heparin ซึ่งเป็นยาต้านการจับตัวกันเป็นก้อนของเลือด มี 3 ขนาด ได้แก่ 40 มิลลิกรัมต่อ 0.4 มิลลิลิตร 60 มิลลิกรัมต่อ 0.6 มิลลิลิตร 80 มิลลิกรัมต่อ 0.8 มิลลิลิตร ข้อบ่งใช้ Enoxaparin ใช้รักษาและป้องกันภาวะ Deep Vein Thrombosis Pulmonary Embolism ร่วมกับวาฟาริน และป้องกันภาวะ Ischemic Complication of Unstable Angina และ Non-Q Wave โดยวิธีทางที่ให้ คือฉีดทาง Subcutaneous หากจะฉีดเข้าทาง IV เฉพาะแพทย์ระบุเท่านั้น ตำแหน่งที่ฉีด 1. ฉีดบริเวณหน้าท้องห่างจากสะดือ 2 นิ้วไปทางด้านข้างและด้านล่าง โดยแต่ละจุดห่างกัน 1 นิ้ว และฉีดสลับซ้ายขวา โดยฉีดตรงข้ามกับจุดก่อนหน้า 2. หากมีแผลบริเวณหน้าท้อง ให้ปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาฉีดต้นแขนและต้นขา หรืออาจจะเป็นบริเวณหน้าท้องที่ไม่มีแผล 3. ผู้ป่วยตั้งครรภ์ฉีดบริเวณต้นแขนและต้นขา ข้อห้ามใช้ 1. ผู้ที่มีประวัติแพ้ยา Enoxaparin เฮปาริน หรือเฮปารินชนิดโมเลกุลต่ำตัวอื่นๆ 2. ผู้ป่วยมีภาวะเฮปาริน thrombocytopenia ข้อควรระวังห้ามใช้ในผู้ป่วยกรณีดังนี้ 1. ผู้ป่วยใส่ลิ้นหัวใจเทียม 2. ผู้ป่วยสูงอายุ อายุมากกว่า 80 ปี 3. ผู้ป่วยที่การทำงานของไตลดลง 4. ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวน้อย ชาย น้อยกว่า 57 กิโลกรัม หญิง น้อยกว่า 45 กิโลกรัม 5. ควรฉีดยาก่อนหรือหลังการใส่ และถอดสายสวน 10-12 ชั่วโมง การเฝ้าระวังการใช้ยา ตรวจสอบผู้ป่วยได้รับกลุ่มยาที่ต้องเพิ่มการเฝ้าระวังอาการข้างเคียงของยา ได้แก่ วาฟาริน แอสไพริน NSAID โคลพิโคเกรน เด็กแทรน สเตียรอยด์ ไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม เนื่องจากจะทำให้ bleeding มากขึ้น อาการไม่พึงประสงค์ bleeding anemia thrombocytopenia diarrhea nausea vomiting การติดตามผล ติดตามผลแลบ PT PTT CBC Platelet Count อาการที่ต้องรายงานแพทย์ มีภาวะเลือดออกผิดปกติ โดยสังเกตอาการได้แก่ จุดจ้ำเลือด ใต้ผิวหนังบริเวณที่ฉีดยาที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 1 เซนติเมตร เลือดออกในที่ต่างๆ เช่น ในปาก มีเลือดกำเดาไหล ปัสสาวะเป็นเลือด ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ หรือประจำเดือนมามากและนานกว่าปกติ ปัจจัยที่ทำให้เพิ่มการเกิดฮีมาโตมาในผู้ป่วยที่ได้รับยา Enoxaparin 1. ผู้สูงอายุ เนื่องจากมีผนังเลือดเปราะบาง และความยืดหยุ่นของระบบเลือดลดลง 2. มีโอกาสเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย เนื่องจากมีการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน 3. ภาวะไขมันในเลือดสูงและภาวะความดันโลหิตสูง การเก็บรักษายา เก็บที่อุณหภูมิ 15-25 องศาเซลเซียส ห้ามแช่เย็น ขั้นตอนการฉีดยา Enoxaparin 1. Double check ชื่อยา วันหมดอายุ ขนาด รูปแบบ ความถี่ วิธีทาง ตามแผนการรักษา 2. สอบถามชื่อผู้ป่วยเปรียบเทียบกับป้ายชื่อที่ข้อมือ และซักประวัติการแพ้ยา แจ้งชื่อยาแก่ผู้ป่วย เพื่อใช้รักษาและป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดดำ และอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ 3. ก่อนฉีดยาล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง 4. ประคบเย็นหน้าท้องบริเวณที่จะฉีดยา ก่อนฉีดประมาณ 5 นาที 5. จัดท่าผู้ป่วยในท่านอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่ง เพื่อให้ผนังหน้าท้องของผู้ป่วยหย่อนลง 6. วางแผ่นตำแหน่งการฉีดยาบนหน้าท้องผู้ป่วย โดยห่างจากสะดือ 2 นิ้วไปด้านข้างหรือด้านล่างซ้ายขวาสลับกัน เพื่อป้องกันการฉีดถูก umbilical vein ซึ่งอยู่เหนือสะดือ 7. เช็ดบริเวณผิวหนังตำแหน่งที่จะฉีด ด้วยแอลกอฮอล์ 70% และรอให้แห้ง 8. ถอดปลอกเข็มออก ใช้มือข้างที่ถนัดถือกระบอกฉีดยา โดยคว่ำเข็มลงในแนวตั้ง ให้ฟองอากาศลอยขึ้นบนสุด โดยฟองอากาศจะช่วยดันยาให้เข้าไปในผิวหนัง 9. ใช้มือข้างที่ถนัดปักเข็มลงบนผิวหนัง โดยทำมุม 90 องศากับผิวหนังลึกเศษ1/2 นิ้ว ในกรณีผู้ป่วยผอมมากให้ทำมุม 45 องศากับผิวหนัง 10. ฉีดยานาน 30 วินาทีจนยาหมด และค้างเข็มฉีดยาทิ้งไว้ 10 วินาที แล้วจึงถอนเข็มฉีดยาออก 11. ปล่อยมือที่จับผิวหนังลงและวางสำลีแห้งแต่เบาๆ ลงบนตำแหน่งฉีดยา 12 หลังฉีดยาให้ประคบเย็นนานประมาณ 5 นาที ห้ามนวดหรือคลึงบริเวณที่ฉีด 13 พยาบาลผู้ฉีดลงชื่อ วัน เวลาที่ฉีด ในใบ Medicine Record บันทึกผลการสำรวจ หากเกิดจุดจ้ำเลือดที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 1 เซนติเมตร ให้รายงานแพทย์และแจ้งเภสัชกร